ดูแล้วมีความเป็นไปได้นะคะที่อาจจะเชื่อมโยงถึงกันนะคะสำหรับคดีปล้นรถขนเงินค่ะและต้องมีการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่นะคะสำหรับคดีแรกคดีปล้นรถขนเงินที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อ2ปีที่แล้วนะคะคนร้ายได้เงินไปประมาณ8ล้านบาทค่ะดูแล้วทางผู้สอบสวนบอกว่าอาจจะเชื่อมโยงกับคดีปล้นรถขนเงินที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีและงานนี้ผู้วางแผนการปล้นก็อาจจะเป็นอดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ภาพวงจรปิดเหตุการณ์คนร้ายปล้นรถขนเงินของบริษัทกรุงไทยธุรกิจที่จอดอยู่หน้าธนาคารทหารไทยสาขาถนนสายเอเชียในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2553 ถูกนำกลับมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งทั้งวิธีการรูปแบบการปล้นและการหลบหนี เพราะมีความคล้ายกันกับคดีปล้นรถขนเงินในจังหวัดสิงห์บุรีเมื่อวันที่และเดือนเดียวกันแต่เวลาต่างกันถึง2 ปี นอกจากลักษณะการก่อเหตุคล้ายกันประเด็นที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยคือพันตำรวจเอกพิจิตร กรมประสิทธิ์อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรหัวหน้าทีมปล้นรถขนเงินในจังหวัดสิงห์บุรี พื้นเพเดิมเป็นคนในตำบลสายลำโพอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ ขณะนั้นมียศเป็นพันตำรวจโทสังกัดสถานีตำรวจภูธรตะเคาะอำเภอไผ่สาลี และดาบตำรวจนารายณ์ทิพย์ปรีชาธร2 ใน 6 ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับก็เป็นอดีตตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งหากทั้งคู่ร่วมก่อเหตุคดีนี้ด้วยก็น่าจะรู้ช่องทางหลบหนี รวมถึงการก่อเหตุทั้ง2ครั้งมีวันที่และเดือนตรงกัน อีกคดีที่ถูกตรวจสอบอีกครั้งคือเหตุการณ์ปล้นรถขนเงินของธนาคารกรุงไทยที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2554 ครั้งนั้นคนขับรถขนเงินขับรถหลบหนีได้ผู้ก่อเหตุจึงไม่ได้เงินไปทำให้ตำรวจให้น้ำหนักไปที่คดีในจังหวัดนครสวรรค์มากกว่า พันตำรวจเอกพิจิตรเคยเป็นหนึ่งในชุดคลี่คลายคดีฆาตกรรม 5 ศพครอบครัวลิมบุญเจียมในอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรเมื่อปี 2538 ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันจับกุมคนร้ายได้ทั้งหมดนับว่าเป็นตำรวจฝีมือดีคนหนึ่ง รวมถึงรู้ขั้นตอนงานสืบสวนไปอย่างดี ทำให้การพบสัญญาณใช้โทรศัพท์ครั้งสุดท้ายในจังหวัดเชียงรายถูกสันนิษฐานว่าอาจเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจให้เชื่อว่าหนีออกนอกประเทศไปแล้ว นอกจากนี้ตลอดชีวิตราชการของพันตำรวจเอกพิจิตรส่วนใหญ่วนเวียนอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรจึงมีข้อมูลว่าขณะนี้อยู่ในความคุ้มครองของผู้กว้างขวางที่ใกล้ชิดกัน ขณะที่ดาบตำรวจนารายณ์ทิพย์ปรีชาธรผู้ต้องหาอีกคนที่หลบหนีอยู่ก็เป็นอดีตตำรวจสืบสวนจังหวัดนครสวรรค์ที่จัดว่ามีฝีมือคนหนึ่งคลี่คลายคดีสำคัญหลายคดี การตรวจสอบเส้นทางการเงินของพันตำรวจเอกพิจิตรยังพบว่าประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน 2554 มีการกู้ยืมเงินจากสหกรณ์ 1,500,000 บาทและจากธนาคารออมสิน 2 ล้านบาท รวมถึงบัญชีธนาคารอีก 3 แห่งจำนวน 6 เล่มซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบ คดีปล้นรถขนเงินในจังหวัดสิงห์บุรีมีผู้ต้องหาทั้งหมด 7 คนตำรวจควบคุมตัวได้แล้ว 3 คนซึ่งทำหน้าที่ขับรถและก่อเหตุ ผู้ต้องหาที่หลบหนีอีก 4 คนเป็นพลเรือน 2 คนและตำรวจ 2 นายและจะเข้ามอบตัวในวันพรุ่งนี้อีก 1 คน